ดูเหนื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมมากินก๋วยเตี๋ยวครับทุกคนครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายของผมนะครับ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> วันนี้จะมาไลฟ์โปรโมทเพลงนะครับ พรุ่งนี้แล้ว ได้ยินกันไหมครับทุกคนครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ ที่ผมจะมาไลฟ์ให้ทุกคนได้ ได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับมาเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ทุกคนฉันทันด้วยแหละ ทันด้วยเหรอ ไปชวนเพื่อนๆมา เก็บแบตไว้ไหม <laughs> อยากจะเก็บแบตไว้ แต่ว่าเพื่อทุกคนนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมสละ สละให้เลย โย่ คุณอันเดอร์บอยทีเจครับ สวัสดีครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนะครับ ผมมอบให้กับ แฟนๆทุกคนนะ ถ้าหมดก็คือหมดเลยนะครับ โลแบตเตอรี่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ตอนนี้ ถ้ามันใกล้หมดก็ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมได้มาไลฟ์แล้วนะครับวันนี้ 안녕하세요 감사합니다 Another Boy มาใช่ครับ Another Boy คิดถึงแหละ ก็เลยมาแบบ อืม ก็เลยเข้ามาหา Another Boy ที เจ ครับ ถึง ถึงที่พักเรื่องครับ เดี๋ยวมันก็จะตัดอีกแบบงงๆด้วยนะ เดี๋ยวผมจะรีบๆ รีบๆพูดก่อน ก่อนที่มันจะตัดนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่า